สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นที่ สี่ นะครับ เกมวันนี้เราจะเจอกับใครล่ะ ลืม <laughs> เจอกับ Wolverhampton Wanderers นะครับ ก็ที่ลืมไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ได้เล่นนะครับ ทุกคนก็เพิ่งหายป่วยกลับมานะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นแบบเจ็บคอแล้วก็ไข้ขึ้นไปเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบทอนซิลอักเสบละบวกกับไข้แหละอืมตอนนี้ก็กลับมาประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละความฟิตนะ โอเค เจอกับวูฟเหรอ นัดต่อไป Global Challenge ครับ เจอกับลาซิโอ มา เราไปเปลี่ยนแผนกันก่อนอันดับแรก วันนี้เราจะเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับ ดูที่ว่ามันจะแก้ไขปัญหาปืนฝืดได้ไหม เล่นหน้าคู่ซะเลยวันนี้ อันไหนดีล่ะ อืม เอาอันไหนดีวะทุกคน ไม่เอา อันนี้แม่ง สี่หนึ่งสองหนึ่งสองนี่ สี่สี่สอง Diamond น่ะที่แมนยูใช้เนี่ย ไม่เอาไม่ใช้ เอาอันนี้ สี่สามหนึ่งสอง เออ ก็ โอเค ฮาแลนด์กลับมายัง กลับมาแล้ว โอเค มาจากฮาแลนด์ลูกรัก แล้วก็ตรงนี้เหรอ เอาเป็น เปลี่ยนเปลี่ยน ใช้โรดี้ จูด โอเค แล้วก็ อ่ะ ประมาณนี้แหละ กองหลังก็ไม่ต้องเปลี่ยน อืม โอเค มา เปลี่ยนตัวนี้เหมือนเดิม ตัวฟรีคิกก็เอาตัวบอยแหละ โอเค ประมาณนี้ เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะจ๊ะ Diamond Cup รอบ semi-final นะครับ รอบสี่ทีมสุดท้ายนั่นเอง ไป ลุย สีเสื้อเหรอ ดูดิ เอาสีนี้แหละ เอามา มา โอ้โห นะครับ มาดูทีมกัน ทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ มาในแผน สี่สี่สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นซานะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายบรูโน่ คู่เซนเตอร์นะครับคิวแมนกับคอลินนะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นซามิโด แล้วก็ตรงกลางนะครับ มีนูเยส เนเวส แล้วก็จอมูตินโย แล้วก็ กองหน้านะครับ ทางซ้ายเป็นอะไรนะ วังยายาอะไรสักอย่าง ลืมชื่อมัน แล้วก็ตรงกลางนะครับ ศูนย์หน้าเป็นบิโก้คอสตานะครับ แล้วก็ทางขวานะครับเป็น โฟเดนนะครับ โอเค ส่วนของเราก็นี่เลย ที่เห็นเมื่อกี้ ไป ลุย ต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เกม Diamond Cup รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ ในกราดอนยูไนเต็ดครับ เปิดในกราดอนสเตเดียมนะครับ วันนี้เปิดหลังคาออกนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> จริงๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าด้วย <laughs> มา line up ขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนแผนนะครับ เป็น สี่สามหนึ่งสอง นะครับ ทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับ มาในแผน สี่สามสาม นะครับ ไม่ใช่ สี่สี่สอง นะ ขออภัย ม่วงจริงนะครับ เบลอร์ไปหมดละ <laughs> แม่งเพิ่งหายป่วยกลับมาด้วย นะครับ สี่ห้าทีแรกครับ วูฟเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับ เซตบอลกันอยู่ที่คิวแมน คิวแมนพาบอลขึ้นมา มาแบบนี้ครับแหมเข้ารอบลึกมานี้ไม่กลัวแล้วนะครับเจอใครได้หมดครับจังหวะนี้ทางด้านของวูฟ วิกตอร์ซีเฮมมาให้ฮาแลนด์ไม่ถึงแหม นี่เพิ่งหายบาดเจ็บกลับมานะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ ดูว่าจะยังไงครับฮาแลนด์อ้าวแล้วเบียดได้ด้วยแล้วมาแล้วครับเออร์ลิงฮาแลนด์ตรงกลางมีวิกตอร์ซีเฮมแล้วมาแบบนี้ชนเสาโอ้โห เสาหักหรือเปล่านั่น อะไรครับเนี่ย พลาดประตูขึ้นนำครับจังหวะนี้แล้วไม่มีใครมารับบอลหรอกเพราะคุณ ไปไหนกันหมด โอ้โห มัน มันเป็นที่แผนหรือเปล่าวะ <laughs> แต่จังหวะนี้ครับในกระดอนยูไนเต็ดตัดบอลได้แล้วมาแล้วครับทางริมเส้น วิกตอร์ซีเฮมวิ่งมาแล้วแล้วมองเหลี่ยมนี้ยิง ดูภาพช้าครับต้องดูจากมุมนี้ครับ วิ่งไปรับบอลครับยิงโอ้โห แหมมัน เฉียดไปนิดเดียวครับ เตะประเกนขึ้นมาครับซาจังหวะนี้ ออกไหม อ้าวยังได้อยู่มาที่เควินเดอบรอย มาตั้งกันที่รูดิเกอร์ครับ แหม่ย้อนหลังไปนิดนึงครับยังแต่ยังได้อยู่ครับแก้ไขมาได้แล้วเห็นแล้วจังหวะนี้ฮาแลนด์วิ่งมาแล้วมองเหลี่ยมนู้นเลยยิงแบบนี้ปัดทิ้ง แม่อะไรมันจะเซฟขนาดนั้น ดูครับ นี่ครับโอ้โหจ่ายมาช่องนี้ครับแล้วฮาแลนด์ เล็งแล้วครับแม่ แต่มันไปยิงแปรครับไม่ได้ยิงเต็มข้อมาครับจุดนัดพบ ฉันมาแล้วจ้ะพุ่งพุ่งโค้งโค้งอื้อเรียบร้อยครับ จากกัปตันทีมครับเบอร์จิลฟันเดย์ฮะนี่ โอ้อาริซอนเนี่ยวิ่งมาถึงนี่เลยครับมาดีใจกับเพื่อนครับดูครับขึ้นคนเดียวครับแม่มงตามตำราครับกดลงพื้นนะ ดูจากมุมนี้ครับแม่ นาทีที่สามสิบครับในกระดอนยูไนเต็ดขึ้นนำวูฟแฮมตันไปแล้ว แล้วมาอีกแล้วครับทางด้านของเนกกระดอนยูไนเต็ดแม่ คิวแมนยังช่วยไว้ทันนะฮะจังหวะนี้ มาที่สมิโดขึ้นหน้ามาไม่มีใครครับตรงนั้นแล้วเจโอเฮอร์นันเดสพาบอลขึ้นมาเอง โอ้โหโดนครับแล้วจูดมาแล้ว มาแล้วครับจูดเบลลิงแฮมมองแล้วครับเปิดเลียดไปถึงไหมฮาแลนด์โอ้โหโดนสกัดทิ้งออกมา มาที่วังยาน <laughs> แม่งเอ้ยบอลมาถึงไอ้ตัวนี้แล้วแม่ง เรียกชื่อไม่ได้ <laughs> มันชื่ออะไรวะ ชื่อมันติดอยู่ที่ปากอะทุกคน อ่าเนี่ยจังหวะนี้แหละ killer pass โอ้ย killer pass บ้าอะไรวะเนี่ย เอ้ยสมิโดจะไปไหนแม่เกือบ จบสิบห้านาทีแรกครับในการอนยูไนเต็ดครับนำวูฟแฮมตันอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มันก็โอเคนะแผนนี้แต่เราไม่ค่อยได้ใช้ไงมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่ไปไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไป ไปเริ่มครึ่งหลังกันทุกคน แล้วโฟเดนครับถูกเปลี่ยนตัวออกเลยครับจังหวะนี้สิบห้าที่หลังครับในกระดอนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ครับ บอลอยู่ที่บาลเบเด้ วันนี้ได้รับโอกาสนะครับลงเป็นตัวจริงเลย รูดิเกอร์ครับมองเห็นเทโอเฮอร์นันเดสครับ จังหวะนี้ทะลุช่องขึ้นมาสวย แล้วมาแบบนี้แม่เสียดายของไหมล่ะนั่น คอลินครับไปตั้งกันที่ซาซาเกือบช้า มาที่วังฮิยาน <laughs> แม่งเรียกชื่อไม่ถูกแล้วเว้ย โยกออกไปแล้วอ่านี่ คนดีคนเดิม โอ้โหปัดอีกแล้ว แม่ ทำมันดีแล้วนะของวิกตอร์ซีเฮม ดูครับเลือกมุมแล้วนะแม่แต่ซานี่ปฏิกิริยาดีจริงๆอะไรมันจะขนาดนั้นล่ะเนี่ย มานี่ ไม่ได้อันนั้นใช่ไหมมันมันนี่แหละสั่งเบยลูกคอนเนอร์กูนี่แหละ จุดนัดพบมาแล้วหาแลนโอ้ยข้ามคานเวียนเลย เดียโก้คอต้าครับถูกเปลี่ยนต่อไปครับเมื่อกี้เห็นแวบๆมานี่ อึ๊บนั้นแหละ ทะลุช่อง ใบแดงไปซะ โอ้โห แม่งเอ้ยเนี่ยกำลังจะทะลุช่องให้แล้วเนี่ย สกไก่ซะด้วยนะประเด็นอันนี้ไก่ก็ไม่กลัว เต็มหลอดไปเลยพ่อ พุ่งพุ่งโค้งโค้งปัดทิ้งเหนียวจังนะพ่อคุณ อีกสักหน่อยค่อยเปลี่ยนตัวเอาไว้ก่อน อึ๊บ โอ้ยอึ๊บ ก่อนที่สมิโดสมิโดสมิโดหลอกหนึ่งทีเข้ากลางมาเนเวส เนเวสโยกมาทางนี้ มีลามิน่าเป็นฟิล์มกันแดดเหรอ เปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยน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 แผนด้วยเลย มานี่สี่สามสามอยู่ไหน นี่เลย โอ้โหเหนื่อยกันหมดแล้วนะจ๊ะจังหวะนี้ อืมมาเนี่ยเมเนซูจูเนีย มิลินโควิชซาวิด บูโน่เฟอร์นันเดส อู้แล้วก็ อันไหนก็เปลี่ยนแล้วเนาะ มานี่มานี่ แมวแรดฟอร์ดช่วงนี้ไม่ถูกใจมัน <laughs> อารมณ์ส่วนตัวนะครับทุกคน โอเคไปประมาณนี้ เอ้าเฮียเอ้ยไม่ทันอุ้ย เฮ้ยมันจะปล่อยให้ออกก็หน่อยเอาจังหวะนี้แหละ ดูครับ perk ติดตัวของอลิซอนครับคือการเปิดบอลขึ้นหน้า อือมาแล้วจังหวะนี้ ถึงถึงโอ้ยไม่ถึงอ่ะอย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนตัวปะ เปลี่ยนยังอ่ะเออเปลี่ยนสิเออ มานี่ เอามามานี่วิกตอร์ซีเอ็มมาแล้ว คราวนี้แหละ มองแล้วเลือกมุมยิงออกไอ้เวนเอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ที่ปัญปัญหาที่แผนอะไรแล้ว มันอยู่ที่คนเล่นแล้ว มันอยู่ที่ผมแล้วตอนนี้ โอ้โห วัดเลือกมุมดีแล้วนะ เอ้ย นี่ไม่สบายไปหลายวันไม่ได้เข้ามาซ้อมเลย อันนี้มาอีกรอบแก้ตัวไปลูกวิกตอร์เซม ดูหน้ามันต้องได้สักทีเหรอวะเออ ฮีมึงฮีตะเคียนะสู <laughs> มาไม่สนใจเรื่องการพากย์ละ <laughs> ไปรูเบนเนเวสออกไป เอาตาเล่ลงมาครับจังหวะนี้ นาทีที่แปดสิบครับในการตอนนี้แต่ครับหนีห่างไปเป็นสองต่อศูนย์ มานี่ <laughs> เกือบแล้วมึงนะ ออโต้เป็น สุขภัณฑ์หรือไงเนี่ย คิวแมนออกมาที่เซมิโด บูโน่ มานี่ ปึ๊บมานี่มาปั๊บมันและไอ้ นี่ละ ลูกยิงโอ้โหกำลังจะยัด อุ้ย เฮ้ย มาที่มิดินกวิดซาวิดหยอด มับไม่ได้ อย่าเพิ่งหมดนะ <laughs> เฮ้ย จบครับ ที่เน็ตการ์ดอนสเตเดียมครับ การออนเตอร์แมนครับวิกตอร์ซีเฮมโอเคครับทุกคนผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะจ๊ะไดมอนด์ครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับตาหมี โอเคเกมในลีกของเรานะครับแม่ เฮ้ยเพิ่งเจอไปได้แท้ตอนเป็นบอลถ้วยไงนี้ในลีกนะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แมนซิตี้อยู่ที่สี่นะ โอเค ก็น่าจะตึงอยู่เพราะว่าแมนซิตี้ถ้าสมมติว่าแมนซิตี้ชนะเรา ก็จะมีเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้าขึ้นไปที่สามเนาะ แมนซิตี้น่าจะเป็นลุ้นที่สองแหละดูแล้ว <laughs> โอเค เราก็จะเต็มที่นะครับเต็มที่ทุกแมตช์ที่ลง มาเนี่ย โอเคสถิติก็ตามนี้นะครับอันดับตารางคะแนนแข่งสิบสามชนะสิบสามนะครับยิงสามสิบแปดเสียสามนะครับ ก็ถือว่าเสียน้อยนะฤดูกาลนี้ top score โอ้โหไม่ใช่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ เป็นโอลี่วัตกินนะครับแม่สิบเจ็ดประตูครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย นี่คือฮาแลนด์มันเจ็บด้วยไง โอเคเรามีตังค์อยู่ สองพันหกร้อยสามสิบห้า บาท อือหือ โอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปว่ากันที่เกมในลีกครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆวับ